ไปปลงผม ไปปลงผม อย่างเดียวแต่กลางคืนไม่ไม่ได้ไป นะคะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอ่า อันนี้เท่าไหร่ ก็จะไปแค่ปลงผมทำขวัญอยู่ทำขวัญหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน แล้วแต่ร่างกายสังขาร <laughs> แล้วก็วันที่สิบสอง วันที่สิบสองก็ ค่อยไปอยู่บวช เสร็จแล้วก็กลับมานอนสักงีบหนึ่ง กลับมานอนสักงีบหนึ่งแล้วก็ตอนกลางคืนก็ค่อยเดินทางกลับ มันต้องมันต้อง มันต้องวางวางวางแผนการเดินทางดีๆค่ะมันต้อง save เราหนึ่ง save เราสอง save รถ <laughs> ให้รถไม่เท่าไหร่หรอกเพราะเพิ่งไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรมา รถอะอยู่ในสภาพพร้อมแต่คนอะคนอะ คนคนเราขับรถเองเราก็ต้อง save เรา เดินทางไกลอะไรทางไกลเดินทางไกลอะไรทางไกล ต้อง save save เราด้วย กลับมานอน อืม แค่พี่หนวดน้องมาซ่อนมอไซค์กับน้องมาซ่อนมอไซค์ใช่ขากลับไม่ติดหรอกขากลับไม่ติดหรอกจะติดแค่ขา ขาไปขาไปก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าไปช่วงกลางคืนค่ะไม่ได้ไปเดินทางกลางวันไม่ชอบ ไม่ชอบ เดินทางกลางคืน ขับไปเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆ ชิวๆชิวๆไปมาหลายรอบแล้วค่ะมัน ชิวๆมันรู้ทางแล้วรู้เส้นทางรู้อะไรก็ไปเรื่อยๆ อืมอืม อืม วันที่เก้ายังน่าจะโล่งอยู่วันที่เก้าน่าจะโล่งอยู่ไม่เท่าไหร่ แต่ก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกัน มันช่วงนี้ไงมันช่วงนี้อ่ะมันวันเขาไม่ได้แล้วไงวันเขา มันมัน วันเขาจำกัดอ่ะ มันก็มันได้ช่วงนี้พอดีมันก็นั่นแหละ ช่วงนี้พอดี อืมสงกรานต์ สงกรานต์คนกลับบ้านกันไงเขาก็กลับบ้าน เทศกาลคนเขาก็อยากกลับบ้านกันอะไรกัน ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนะ ไม่ใช่ว่าฟังเพลินดูเพลินนะจ๊ะช่วยกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ อืม เก้าพันหนึ่งร้อยแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอหนึ่งหมื่นได้ไหมเนี่ยทุกคนขออีกเก้าเหลือเก้าร้อยคนเอง แต่เดี๋ยวก็ต้องลงแล้วนะเพราะว่าห้าทุ่มจะไปวิ่งค่ะ แต่เดี๋ยวต้องลงแล้วเพราะว่าห้าทุ่มต้องไปวิ่ง ตอนนี้เก้าพันเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเออเลขสวย วิ่งอะไรคะว่าห้าทุ่มก็ออกกำลังกายก่อนอาบน้ำนอนค่ะ ออกกำลังกายก่อนอาบน้ำนอนวิ่งจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง ต้องวิ่งวิ่งก่อนนอนวิ่งก่อนนอน เออที่แรกจะถอดใจแล้วนะพี่แอนที่แรกจะถอดใจแล้วค่ะที่แรกจะแบบ ที่แรกจะ ที่แรกจะเออช่างมันไลฟ์ไม่ได้ก็ แล้วแต่ไม่ไลฟ์ละ เอาไปไปมามาไลฟ์ได้ อืม ไลฟ์ขึ้น ส่งคำส่งคำรายงานไป ว่าปุ่มไลค์ไม่มีค่ะไม่มีปุ่มไลค์ค่ะ <laughs> ช่วยเอาปุ่มไลค์ขึ้นให้ดิฉันด้วย ส่งส่งคำรายงานไปสองรอบ ส่งคำรายงานไปสองรอบสรุปได้สรุปได้ มันให้ไลค์มันให้ไลค์ อืม สรุปมันให้ไลค์ TikTok มันคงรำคาญอะ TikTok มันคงรำคาญไงส่งคำรายงานบ่อยเกินมันก็คงรำคาญเออให้ให้มันไลค์ไปเถอะ <laughs> ให้ให้มันไลค์ไปเถอะอืม ก็เลยไลค์ได้ที่จริงทุกช่องที่เคยมีไลค์ได้หมดเลยนะสามช่องนั้นไลค์ได้เพียงแค่ว่ามันปักตะกร้าไม่ได้ มันปักตะกร้าไม่ได้แล้วแต่ว่าเราไม่อยากแบบไลค์เฉยๆมันไม่ได้ประโยชน์ไง เรามันแม่ค้า เรามันแม่ค้าค่ะเรามันเลือดแม่ค้าเราก็ต้องแบบ เราก็ต้องแบบ ทำช่องมาเพื่อเราจะปักตะกร้าขายทุเรียนทอดอีก ต้องขายทุเรียนทอดทุเรียนใจ ต้องขายทุเรียนทอดค่ะ ทำไป อะไรช่องทางอะไรที่มันได้เงินก็ทำไป ช่องทางไหนได้เงินได้ทองก็ทำไป อืม ดีกว่าอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆมีแต่เงินออกนะคะทุกคน อยู่เฉยๆมีแต่เสียตังค์นะวันนี้ไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรมาก็เสียตังค์แต่ว่าโชคดีว่าบ้านฟ้า โชคดีว่าเดือนเนี้ยได้ไม่รู้นะทุกคนมันเหมือนแบบ เดือนไหนอ่ะมีเงินเข้าเยอะมันก็ต้องมีเรื่องเสียตังค์ มันก็ต้องมีเรื่องเสียตังค์ ทุเรียนทอดอร่อยทุเรียนทอดอร่อยมากค่ะเนี่ยเห็นไหมมีแต่คนพิมพ์ว่าทุเรียนทอดอร่อยทุเรียนทอดอร่อยอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวรอปักตะกร้าเลยค่ะเดี๋ยวขอไลฟ์เล่นๆไปสัก ดูดูมันก่อนดูมันก่อน อืม มีแต่เรื่องเสียตังค์แต่ว่ามันดีว่าเราไม่ต้องไม่ต้องควักเมื่อเราไม่ต้องควักเงินในกระเป๋าเราจ่าย ข้อดีเนี่ยเดือนนี้เปลี่ยนยางไป เป็นแสนเลยนะ เป็นแสนเลยนะ เดือนนี้ จ่ายค่ายางไปเนี่ยควักเงินจ่ายค่าเปลี่ยนยางใหม่สี่ล้อเนี่ยเป็นแสนเลย แต่มันโชคดีที่เราไม่ต้องจ่ายเอาเงินเราควักเงินในกระเป๋าเราไง เงินจากคอนเทนต์เงินจากคอนเทนต์ เงินจากคอนเทนต์ช่วยชีวิตเรา ให้เราไม่ต้องควักเงินตัวเอง ดีไป ถือว่าดีไป อืม ติดตาม Creator Live แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กดติดตามด้วยทุกคนอยากได้หนึ่งหมื่นน่าได้ไหมเนี่ยโอ้ยแบตเหลือยี่แบตเหลือยี่สิบสามแล้วเดี๋ยวแบตใกล้หมดจะลงแล้วนะคะ อาจจะถึงสี่ทุ่มครึ่งหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวแบตใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวลงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันใหม่ ช่วงนี้อาจจะเห็นไลฟ์ไลฟ์บ่อยขึ้นนะคะเพราะว่าปั้นช่องใหม่ เจอกันช่องนี้เท่านั้นนะเดี๋ยวหาไลฟ์ไม่เจอนะกดติดตามไว้ก่อนเลย กดติดตามไว้ก่อนเลยค่ะเดี๋ยวหาไม่เจอนะ กดติดตามไว้เลยพรุ่งนี้น่าจะถึงหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น follow หนึ่งหมื่น follow หนึ่งหมื่นผู้ติดตามอืม ชวนแม่กับน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนุ่มน้องมาซ้อนมอไซค์ กดติดตามแล้วขอบคุณค่ะติดตามไปเลย กดติดตามกันเลย
การที่เรา detect ได้หากมันอ่อน มันจะไม่ได้ยิน แล้วมันจะทำให้เราเห็น location ลำบาก ช่วยได้ช้าท่านนายกกลับเลยนะคะ ขอขอความกรุณานะคะ Reporters, as a security procedure, we need to actually get you after the line. The reason is that because every second counts and it's This point we get some signal. As soon as we get some signal, we need a silence mode totally outside here. Every one of us has to concentrate on the target of the people underneath the rubble. Please stay behind the line or the place that we're gonna arrange for you. Nothing is hiding up under this wall or behind the wall. I will keep you informed of every progress that happen. Thank you. โอเคค่ะ เดี๋ยวเป็นตอนนี้นะคะ เนื่องจากเมื่อสักครู่นี้เราพบสัญญาณชีพอ่อนๆนะคะ
รองผู้ว่า ดิฉันเพิ่งไม่เออดิฉันเพิ่งรู้จักท่านรองผู้ว่านะอันนี้พูดตรงๆ เพิ่งรู้จักนะ ดิฉันไม่รู้จักรองผู้ว่าเลยนะเนี่ยรู้จักแต่ท่านผู้ว่าเนี่ยวันนี้เพิ่งรู้จักท่านรองผู้ว่า <laughs> พี่บุ๋มงงมากอืม ขอบคุณที่กดติดตามนะคะขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีห้าร้อยคนนะคะ สวัสดีห้าร้อยท่านค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่กดติดตามนะคะขอบคุณค่ะทุกคนเดี๋ยวจะลงไลน์แล้วนะ